ภาพยนตร์ที่มีชื่อว่ามนต์รักช้างให้นะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทีมผู้กำกับนักเขียนบท แล้วก็นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมาพูดคุยกับเราและอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะคะในโอกาสนี้ค่ะสำหรับท่านแรกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้กำกับภาพยนตร์ของเราค่ะคุณโอ๊ตธิติพันธ์รักษาศาสตร์ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญคุณโอนะคะ รวมถึงใครขอเรียนเชิญนักเขียนบทภาพยนตร์ด้วยนะคะทั้งคุณคุณหมึกนะคะจักริดวัฒนวีคุณปริน - ปริญญ์วัฒนวีด้วยนะคะ รวมถึงนักแสดงของเราก็มาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา คุณคิมม่อน - วโรดมเข็มมนทาค่ะคุณบอม - นนทัชธนวัฒน์ยันยงคุณฟิล์ม - จิรายุอึ้งวานิชนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมนักแสดงของเราด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่าเฉพาะเรื่องแรกประเดิมเรื่องแรกชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะคะมนต์รักช้างให้เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันว่าเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็สตอรี่นะคะเรื่องราวเนี่ยจะมีความพิเศษยังไงในการเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทยเข้าไปนะคะก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีใจนะคะที่ได้เจอกันเนาะนานๆที่เราจะได้มาเจอกันนะคะหวังว่าหลังจากนี้เราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะคะก็ขออนุญาตเข้าสู่เรื่องของเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่าเพราะว่าคงอยากจะมีหลายๆคนอยากทราบกันนะคะว่าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องแรกที่มีชื่อว่ามนต์รักช้างให้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะวันนี้เขียนบทคู่กันทั้งคุณหมึกแล้วก็คุณปรินนะคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
เอาจริงๆขอขอเกริ่นก่อนละกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากที่ว่า <coughs> เราเนี่ยไปทำสารคดีให้กับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยแหละเพื่อไป
อืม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 
เพื่อไปฉายที่เทศกาลเวนิสเบเนเล่
ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์แล้วคราวนี้ไปอยู่มาสองอาทิตย์แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจังหวัดเนี้ยมีมีอะไรที่ค่อนข้างมันเหมือนเราไปค้นพบเพชรที่ซ่อนอยู่
อื
ฮะ
ม
จากชีวิตต่างๆของคนเลี้ยงช้างที่นั่นของชาวกุยคราวนี้เรื่องมันก็แรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจากว่าเผอิญว่าไปที่อะไรนะ
อ่ะเพลินว่าไปที่หมู่บ้านชาวกุยนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยความเชื่อส่วนตัวหรือว่าผมโดนหลอกหรือว่าอะไรก็ไม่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 ทราบ
ค่ะ โดนป้ายยา
แต่มันเกิดขึ้นจริงก็คือวันนั้นนะครับ ช้างตัวผู้ตัวใหญ่มาก มีอาการตกมันอยู่นะครับ แล้วก็ฟาดงวงฟาดงาทั้งฉี่ทั้งอะไรพวกเนี้ยแล้วก็
ค่ะ
อ่ะพูดได้ไหม
ทำไม
<laughs> คือ
อยากรู้เลย
อวัยวะเพศของตัวผู้อ่ะมันมันแลบออกมา
อ๋อ
แล้วก็เจ้าของที่เลี้ยงอะครับเขาบอกว่าเนี่ยคนที่เห็นเนี่ยโชคดีมาก
อ๋อ เหรอคะ
นานๆจะได้เห็นอยากขอพรอะไรขอเลยไอ้เราก็แบบนะโควิดอยู่ขอถูกหวยแล้วกัน ก็หันไปมองบ้านเลขที่ของเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของช้างตัวนั้นนะปรากฏว่าอ่ะสามศูนย์สองกลับมาซื้อถูกเลยครับ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยมันเป็นที่มาระหว่างที่แบบได้รับโจทย์อันเนี้ยผมก็เลยนึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าเออ
อ๋อ ค่ะ
ก็ตั้งชื่อเรื่องนี้เลยสิมนต์รักช้างให้ แล้วก็
อื
เออมันมีเรื่องราวสนุกสนุกมากมายในการไปทำงานครั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน
ค่ะ
หรือว่าควานช้างรุ่นใหม่หรือว่า เออน้องช้างนะครับซึ่งมัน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 เต็มไปด้วยความแบบประทับใจมากนั่นแหละครับ
อืม อ่าอันนั้นอันนั้นที่มาของชื่อเรื่องก่อนนะนั่น
ฟิล์มเล่าต่อ
ครับ
มนต์รักช้างให้ต่อค่ะ
ครับผม คราวนี้พอมันได้ชื่อแล้วเราก็คิดว่าเราเราอ่ะจะเอาใครมาเป็นตัวละครของเรื่อง
อ่า
ปรากฏว่าสิ่งที่ประทับใจที่นั่นก็คือว่าสัตวแพทย์ช้าง
อืม
ซึ่งเขาจะต้องขับรถเคลื่อนที่เข้าไปตามหมู่บ้านไปตามป่าเพื่อไปรักษาช้างตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาตรงเนี้ยมาเป็นนางเอกของเรื่อง
อืมอืม
แต่คราวนี้เนี่ยมันจะให้สนุกขึ้นเนี่ยที่นั่นเนี่ยคือมีศาลประกรรม
ค่ะ อ๋อ
ฮะศาลประกรรมเนี่ยก็คือว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
เป็นที่สิงสถิตของบรรพบุรุษของชาวกุยซึ่งเป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เก่าแก่ที่สุดในโลกและที่สำคัญก็คือเคยไปลากช้างเพื่อมาสู้รบในสมัยอยุธยา
อืม ค่ะค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วเขาบอกว่าขออะไรก็ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเคนางเอกเราต้องอกหักในความรัก
อืม อืม
แล้วก็ดันไปขอคุณสมบัติผู้ชายที่ต่างกันถึงสี่ประเภททั้งรูปหล่อกล้ามใหญ่ขอมีชาติตระกูลขอรวยขอมีรสนิยมทางศิลปะอย่างสูง
อืม
ซึ่งการขอครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นจริงทุกข้อแต่ความรักครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความวุ่นวายเพราะจะมีผู้ชายถึงสี่คนเข้ามาจีบเธอในเวลาเดียวกัน
อืม ก็ขอไปสี่คุณลักษณะก็เลยมาสี่คนเลยอ่าเข้าใจละอุ้ยฟังแค่นี้ก็อยากจะติดตามดูแล้วอะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องทีนี้โดยรวมภาพรวมของเรื่องอย่างที่บอกตั้งแต่เราเกิดกันมาตั้งแต่ต้นคือเราต้องนำอัตลักษณ์ความเป็นไทยเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์นี้คุณโอจะทำยังไงคุณโอจะเอาอัตลักษณ์ความเป็นไทยอะไรบ้างเข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้คะ
ใช่ ใช่ ครับผม
พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของพล็อตเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะดิฉันคิดว่าเราน่าจะหาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศอีกอย่างหนึ่ง
ช้างให้ ถูกถูก
นอกจากข้าวเหนียวมะม่วงได้แล้ว
ค่ะ
พี่เชื่อมั่นว่าเวลาที่เราไปดูหนังเนี่ย
ค่ะ
เราได้หัวเราะ เราได้หลงรักตัวละครเนี่ยและเราได้แบบชอบสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปกิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนสำคัญของการที่จะทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยสื่อสาร แล้ว Impact ไปกับเขาเรียกว่าอะไรอะ กระตุ้นการท่องเที่ยวได้เนี่ย
อืม
location สำคัญมากการถ่ายทำภาพต้องสวย นะคะเราจะต้องสื่อสารให้ได้เห็นถึง ความสวยงามของสถานที่ความน่าสนใจของวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
น้องช้าง รวมไปถึงวิถีการใช้ชีวิตของชาวบ้านนะคะที่สำคัญก็คือกล้าม
อืม อืม
ซิกแพค
อืมอันนี้อันนี้สำคัญสุด
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ดิฉันเนี่ยตัดสินใจรับกำกับเรื่องนี้
นี่พระเอกเรามองซ้ายมองขวาล่ะตกลงเป็นกล้ามใครกันเนี่ย
ค่ะ แต่พออ่านพล็อตแล้วเนี่ยรู้สึกหนักใจแทนนางเอกมาก
เพราะ
เพราะว่ามันจะเป็น comedy จ๋ามาก แล้ว comedy เนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยมุกตลกต่างๆ ที่เราทำให้คนไทยหัวเราะแล้วเนี่ย เราก็อยากทำให้ต่างชาติเข้าใจด้วย
จริง
เราต้องออกแบบ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เราจะต้องทำการบ้านกันหนักมากตั้งแต่การดีไซน์เรื่องนะคะ
ค่ะ
การใส่มุกตลกกับวิธีการสื่อสารเพื่อที่จะให้คอนเทนต์ของหนังเนี่ยสอดคล้องไปกับคอนเทนต์ของโซเชียลมีเดีย
อืม ค่ะ
นะคะผู้กำกับเล่น TikTok เก่ง นางเอก นักแสดงทุกคนพร้อมที่จะสื่อสารในโซเชียลมีเดียด้วย คิดว่าโปรเจกต์นี้นะคะ
ค่ะ
เป็นโปรเจกต์ที่ปังแน่นอนพร้อมที่จะสื่อสารกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังจากที่เราเครียดมาจากโควิด
ค่ะ
ค่ะ
คุณโอคงมีท่านผู้กำกับของเราคุณโอคงมีภาพละว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันมันมีความกลมกล่อมมีความน่าสนใจอัตลักษณ์อะไรบ้างหลังจากที่คุณผู้ชมได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบคิดว่าเขาจะได้อะไรกลับไปบ้าง
ความบันเทิงก่อนเลย
อืม
นะคะ ความบันเทิงเพราะว่าเราเครียด
ค่ะ
หลายปีนะคะ และที่สำคัญก็คือทุกคนอั้นเรื่องเที่ยว
อืมอืมอืมจริง
คราวนี้เนี่ยปกติคนไทยเออคนต่างประเทศนะคะ รู้จักช้างเมืองไทยอยู่แล้วนะคะ รู้จักอาหารไทยว่ามีผัดไทยส้มตำข้าวเหนียวมะม่วงอยู่แล้วคราวนี้เราต้องทำการบ้านว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้ที่น่าสนใจ เพราะว่าในๆเราก็มีงบที่จะทำหนังเรื่องใหม่ละ
ค่ะ
เราต้องหาซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ๆ อัตลักษณ์ใหม่ๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของการทำการบ้าน แต่วันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก แล้วก็ส่วนตัวนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก
อืม ค่ะนี่ก็ตื่นตื่นเต้นตามไปด้วยอยากรีบชมเลยนะคะอามาถึงทีมนักแสดงของเรากันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเอสเตอร์คุณคิมมอนคุณบอมคุณฟิล์มนะคะเดี๋ยวให้แต่ละคนเล่าให้ฟังดีกว่าว่ารับบทเป็นใครแล้วก็บทเนี่ยมี
ค่ะ
character ยังไงบ้างนะเริ่มจากคุณเอสเธอร์ก่อนเลยอ่ะ
ค่ะก็เอ่อในเรื่องนะคะเอสรับบทเป็นชื่ออิงฟ้าค่ะอิงฟ้าก็จะเป็นสัตวแพทย์ค่ะที่
อืม
อกหักก็เลยต้องย้ายเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจหน่อยๆแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เจอเหตุการณ์ต่างๆก็ทำให้เขาเป็นคนที่เปิดใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมอันนี้นางเอกของเราคุณคิมมอนล่ะคะ
ครับผมก็คิมก็รับบทเป็นจินครับหนึ่งในผู้ชายที่เขาขอมานะครับ
อืมอืม
ก็จะเป็น
เป็นคนไหนอะ
เป็น
ซิกกล้ามกล้ามปึ๊ก
อ่าเป็นสถาปนิกหนุ่มครับอันนี้เป็นสายแบบรักศิลปะ
รูปหล่อ อ๋อ อืม
อะไรอย่างนี้ครับผม
อืมค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเนื้อหาลึกๆเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะคุณบอมล่ะคุณบอม
ครับ
ครับก็ในเรื่องเนี่ยผมเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าฮาริสนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าอย่างที่นางเอกขอเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีชาติตระกูล
<laughs> โอเค
ผมก็จะรับหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ <laughs> ใช่ครับ
เป็นผู้มีชาติตระกูลนั่นเอง นะคะคุณฟิล์มล่ะคะ
ครับฟิล์มก็รับบทเป็นโป๊คครับก็เป็นหนุ่มราชการนะครับรับราชการอยู่ในหน่วยพิทักษ์ป่านะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะได้เห็นถึงบทบาทการแอคชั่นที่แตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าใน brief เนี่ยเขียนว่าอยากอยากให้ผมเนี่ยเป็นหนุ่มเอ่อที่มีซิกแพคมากที่สุด
โอ้โห คนเนี้ย
เราเจอแล้วฮะ
เจอแล้วคนนี้นี่เองที่จะต้องมีซิกแพคนั่นเองค่ะ
คนที่มีซิกแพค
แต่ว่าไม่แน่ตอนถ่ายอาจคนอื่นอาจจะสู้ซิกแพคเขาได้นะครับใช่
ไม่ยอม ไม่ยอม ก็อย่างที่ผู้กำกับของเราบอกคือซิกแพคเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพระเอกคนไหนคือต้องควรจะมีซิกแพคหมดนะคะ <laughs> อ่ะคุณฟิล์มถามคุณฟิล์มต่อเลยแล้วกันคิดว่าคนคนชมเนี่ยนะคะผู้ชมเนี่ยเขาจะมีความประทับใจในแง่มุมใดจากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ครับในส่วนหนึ่งก็จะได้ความสุข
อืม
กับเอ่อ character ตัวละครที่แตกต่างกัน แล้วก็จะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ครับกับน้องช้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านะนะ ค่ะ
ได้เห็นความน่ารัก moment ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ส่งเสริมประเทศด้วย
ค่ะ
ครับ
เอาอย่าลืมจริงๆแล้วช้างคือตัวเอกของเรานะคะใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอเสริมนิดนึง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ตัวละครตัวหลักอีกตัวนะครับก็ชื่อว่าอังแกบ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมได้แรงบันดาลใจจากควานช้างรุ่นใหม่ที่นั่นเลยนะครับซึ่งเขามีคำพูดว่าขอเปลี่ยนไม้ตะขอเป็นไม้เซลฟี่นะครับซึ่งอันเนี้ยผมได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกแบบทึ่งมากเพราะว่าคือเขาเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์ที่
อืมอืมอืม อืม
หารายได้หาแบบอาหารมาให้ช้างและแบ่งปันกันในชุมชนตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อก็จะมีอีกหนึ่ง character ที่สำคัญมาก
ใช่ชื่อว่าอังแกบ
อังแกบนะคะ
ซึ่งแปลว่ากบ
อ๋อ
เป็นภาษากุยครับ
โอเค ค่ะอ่ะ ต่อที่คุณบอมค่ะคิดว่าคนชมจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
ครับเอ่อแน่นอนครับความสนุกนะครับที่เอ่อพวกเรานักแสดงจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เมื่อกี้คุณผู้ใหญ่พูดถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ครับพี่หนิงเอ่อนอกแน่นอนว่าเวลาเราพูดถึงสุรินทร์เนี่ยคนต้องคิดช้างแน่นอน
อืม
แต่สุรินทร์มีมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นที่ผมเคยไปประสบมาเองเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิวสุรินทร์อันนี้ดังมาก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อผ้าไหมทออันนี้ก็ดังมากที่สุรินทร์ เพราะฉะนั้นเอ่อคนดูที่ดูเรื่องนี้ก็จะได้รู้ว่าสุรินทร์เนี่ยมีอะไรที่มากกว่าช้างด้วย
อืม มีความรู้เรื่องการท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาด้วย
ถูกต้องครับพี่หนิง
ค่ะอ่าคิมอนล่ะคะ
ครับนอกจากอัตลักษณ์ที่เราจะพูดถึงกันแน่นอนแล้วเนี่ยพิมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือความสนุกนะครับแล้วเรายังมีความครบเขาเรียกว่าเอ่อเหมือนมีเวทมนต์เป็นการขอพรในแบบไทยๆมีความแฟนตาซีในแบบไทยๆอย่างเช่นการขอพรแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าสนุกแล้วก็แฟนตาซีด้วย
ค่ะ
ดีแน่เลยครับ
ค่ะอ่ะ ติดตามกันนะคะมีกระดาษถามอย่างว่าเอ๊ะทำไมบอกมีขอพระเอกสี่คนเนาะสี่ลักษณะเอ๊ะแล้วทำไมหายไปมีอยู่สามคนนะคะก็เขาบอกว่าอุบไว้ก่อนยังไม่บอกนะคะว่าอีกหนึ่งหนุ่มพระเอกของเราจะเป็นใครต้องติดตามกันให้ได้นะคะท้ายสุดให้ผู้กำกับของเราค่ะคุณโอได้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับท่านสื่อมวลชนด้วยค่ะ
ค่ะ คือพระเอกยังหาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันที่ฉันต้องพูดตรงๆกันนะคะ พอติดต่อมาว่าเราจะต้องไปสุรินทร์กันนะคะ ดิฉันก็นึกว่าต้องมีการขี่ช้างนะเอสเตอร์เคยขี่ช้างไหมลูก
ไม่เคยเลยค่ะ
อ่ะคราวนี้มันมันจะไม่ได้ขี่ช้างอย่างเดียว ขี่ช้างอย่างเดียวจะ fierce ไม่พออาจจะต้องมีการเต้นถ่าย TikTok บนช้างหรือเปล่ายังไม่รู้นะลูกนะ
อืม
ส่วนพระเอกเนี่ยถ้าขี่ช้างเก่งแล้วนะคะ ยังจะต้อง ซิกแพคต้องมีไหมคะคนเขียนบท เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างยังยังหาอยู่ต้องออดิชั่นเพราะว่าเขาจะเป็นควานช้างที่ต้องเขาเขาเรียกว่าสนิทกับช้างเรียนรู้นิสัยช้างเพราะฉะนั้นเขาต้องมีเวลาที่จะไปไปอยู่กับช้างกับเราสักพักหนึ่งเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อื ม
ไม่ใช่ทุกคนจะเล่นได้นะคะเอสเตอร์วันนี้เห็นละแค่สามคนนี้ยังเลือกยากแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูในหนังนะคะ ทิ้งท้ายก็คือพี่กับนักแสดงทุกท่านเนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มนะคะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนนะคะทททนะคะกระทรวงวัฒนธรรมกันตนาและก็ เอ็ม พิคเจอร์ส นะคะนี่คือโอกาสที่เราทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะกระตุ้นทั้งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเราจะทำการบ้านให้หนักที่สุดแล้วก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังเรื่องแรกที่นำร่องโปรเจกต์นี้แล้วก็ดึงให้คนมาดูหนังแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติให้เม็ดเงินสะพัดเลยค่ะ
ค่ะ
เราจะทำกันให้เต็มที่แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านสำหรับโอกาสในครั้งนี้
ค่ะมั่นใจค่ะว่าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนขอเสียงปรบมือ
ค่ะ